สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เข้าครัวกับป้าส้มจะพาไปทำกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ เป็นอีกเมนูง่ายๆ เหมาะสำหรับที่จะทำตอนที่อยู่บ้านด้วยกันหลายๆคนนะคะ วันนี้ ป้าส้มจะพาไปทำแบบ ไม่ต้องใช้หม้ออบนะคะ ใช้กระทะของเรานี่เอง อุปกรณ์ในครัวของเรานี่แหละค่ะ แล้วก็มีเคล็ดลับดีๆมาบอกด้วยนะคะ ว่าทำยังไงให้หอมให้อร่อยนะคะ เดี๋ยวเข้าครัวกับป้าส้มเตรียมตัวเข้าครัวกันเลยค่ะแต่ก่อนจะเข้าครัวนะคะ ไม่ว่าเราจะทำกินเองที่บ้านหรือทำให้ใครๆทานนะคะ เราต้องเก็บของเราให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่ามันจะไม่ได้ไม่ปลิวนะคะป้าส้มก็เตรียมพร้อมแล้วค่ะ วัตถุดิบที่ใช้ทำกุ้งอบวุ้นเส้นสูตรง่ายๆ สูตรของป้าส้มเองนะคะ ป้าส้มมีกุ้งขาวค่ะ ตัวใหญ่ค่อนข้างใหญ่นะคะ เดี๋ยวป้าส้มก็จะผ่าหลังนะคะ ไม่แกะเปลือกค่ะ ผ่าหลังตัดหนวดนะคะ เอาไส้ดำเขาออกนะคะ ตอนนี้อยู่ในกล่องอยู่นะคะ ป้าส้มไม่ใช้มันแข็งนะป้าส้มใช้หมู3ชั้น แต่เลือกเอาที่แบบมีมันเยอะๆหน่อยนะคะ เราจะได้กินด้วยนะคะ ถ้าใส่มันอย่างเดียวเราไม่ได้กินนะคะ วุ้นเส้นใช้แบบแห้งแช่ประมาณ 30 นาทีค่ะ แช่น้ำนะคะ เครื่องปรุงก็ง่ายๆค่ะ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะ มีซีอิ๊วดำค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ น้ำมันงาค่ะ น้ำมันหอยนะคะ ซอสฝาเขียวนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ ส่วนผักที่จะใส่นะคะ ก็มี ขิงนะคะป้าส้มใช้ขิงแก่ เดี๋ยวจะบุบนะคะ หรือว่าบางคนเขาก็จะหั่นนะคะป้าส้มชอบบุบเอามากกว่า มันเคี่ยวออกง่ายดีนะคะ เด็กๆไม่ชอบค่ะ รากผักชีค่ะ อันนี้รากค่อนข้างใหญ่ป้าส้มก็ใช้2รากนะคะ แล้วก็กระเทียมจีนนะคะ พริกไทยค่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนง่ายๆในการปรุงกันต่อกันเลยนะคะ กุ้งป้าส้มก็ทำความสะอาดแล้วนะคะ ไม่แกะเปลือกนะ เราจะผ่าหลัง แล้วก็ดึงไส้เขาออกนะคะ ดึงไส้ออก ล้างทำความสะอาดดีๆแล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมตัดหนวดเขาตรงนี้มันจะคมๆนะคะ เราต้องตัดออกนะคะ แต่เราต้องเอาไส้ออกให้หมดนะคะ เราจะใช้แบบเป็นตัวๆเลยนะคะ มันจะได้สวยๆ
แล้วเราจะ
เราจะปรุงน้ำแช่วุ้นเส้นนะคะ ป้าส้มใส่น้ำไปนิดหนึ่งแล้วลืมบอกประมาณถ้วยหนึ่งถ้วยตวงนะคะ เพราะว่าเราจะใช้วุ้นเส้นแห้งนะ ถ้วยตวงนะคะ เทลงไป ประมาณ200-250 มิลลิลิตรนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงลงไปเลยค่ะเพื่อน ใส่น้ำตาลทรายนะคะ เครื่องปรุงทั้งหมดที่เรามีนะคะ ขออภัยค่ะยึกยักยึกยักนะคะ น้ำมันงานะคะ เดี๋ยวป้าส้มขอทำก่อนเราจะมิกทุกอย่างให้ละลายนะคะเพื่อนๆ ในนี้ก็จะมีซีอิ๊วดำด้วยนะคะ ซอสฝาเขียว น้ำตาลทรายนะคะ ละลายทุกอย่างนะคะ แล้วเราก็จะเอาวุ้นเส้นลงไปแช่ค่ะ วุ้นเส้นที่เราแช่น้ำไว้ก่อนแล้วนะคะ ผสมแช่น้ำไว้ประมาณ 30 นาทีแล้วนะคะ วุ้นเส้นแห้งนะคะ เราจะแช่ในน้ำซอสไว้ก่อน น้ำซอสที่เราปรุงไว้นะคะ ขออภัยยึกยักยึกยักนะคะ ป้าส้ม ใช้มือเดียวทำนะคะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไป
ในหม้อกระทะนะคะป้าส้มใช้หม้อกระทะนะคะ ป้าส้มใส่หมูสามชั้นลงไปนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงที่จะเราใส่ในหมูสามชั้นนะคะ มีข่า เอ้ย มีข่า <laughs> ขออภัยค่ะ โอ๊ย พูดผิดนะคะ ขิงแก่นะคะ ปอกเปลือกแล้วก็บุบเอาก็ได้ หรือว่าจะหั่นเป็นแว่นก็ได้ค่ะ กระเทียมจีนบุบนิดหน่อยนะคะ 3 กลีบ 4 กลีบนะคะ รากผักชีบุบค่ะ แล้วก็ พริกไทยก็บุบนะคะ ป้าส้มโขลกปกเป๊กปกเป๊กนะคะ เราจะเปิดแก๊สก่อนนะคะ ให้มันหมูเขาออกนะคะ ป้าส้มก็จะใส่ขิงลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่มีน้ำมันนะคะ เพราะว่าน้ำมันมันจะอยู่ในนี้หมดแล้วนะคะ ในมันหมูนะคะ พริกไทยนะคะ พริกไทยบุบ เราจะเปิดไฟอ่อนไว้ให้มันหมูเขาออกนิดๆนะคะ ฝาหม้อมาแล้วค่ะ เปิดฝาหม้อปิดไปก่อน นี่ให้น้ำมันเขาออกนิดหน่อยนะคะ ป้าส้มใช้หมูสามชั้นนะ เปิดฝาไว้ทางนี้ ให้มันหมูเขาออกนิดๆนะคะ เราไม่ต้องการมันเยอะนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราจะเรียงกุ้งลงไปนะคะ เดี๋ยวรอสักพักให้หมูเขาสุกนิดๆก่อนนะคะ ป้าส้มจะอบให้เครื่องเทศเขาหอมก่อนนะคะ เรามาดูต่อนะคะเพื่อนๆ เครื่องเทศเราเริ่มหอมแล้วนะคะ ป้าส้มก็ จะเรียงกุ้งแล้วค่ะ เราจะเอากุ้งใส่วางข้างบนเลยนะคะ ผ่อนไฟนิดหนึ่งหอมเครื่องเทศกับหมูแล้วนะคะ มันหมูเขาก็เริ่มออกแล้วค่ะ เราจะเรียงบนเลยนะคะ สวยๆเลยค่ะ
เมนูง่ายๆนะคะ แต่อร่อยแน่นอนค่ะเพื่อนๆ ปิดฝาไปแป๊บนึงนะคะ นี่ก็วุ้นเส้นที่แช่ไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปโปะกุ้งเลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะไม่กลับกุ้งนะคะ เราจะเอาวุ้นเส้นที่เราแช่น้ำไว้นะคะ ขึ้นโปะเลยค่ะ โปะบนตัวกุ้งเลยนะคะ ไม่ต้องทำอะไรนะคะ โปะลงไปเลย แล้วก็น้ำที่เราหมักเนี่ยค่ะ น้ำหมักของเราเนี่ย ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะอบไว้ก่อนนะคะ ประมาณสัก 15 นาทีค่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูกัน
เสร็จแล้วก็จะใส่ ต้นหอมนะคะ พอน้ำมันแห้งเราก็จะใส่ผักขึ้นช่ายใส่ลงไปนะคะ คนด้วยค่ะป้า โอเค ขออภัยนะคะเพื่อนๆ ปิดแก๊สแล้วนะคะ ให้ป้าช่วยคน แต่เหมือนจะได้ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูตอนป้าส้มจัดจาน ตอนนี้กุ้งอบวุ้นเส้นสูตรไม่ต้องใช้หม้ออบของป้าส้มก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ น่ากินไหมคะ อร่อยอร่อยหอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ วุ้นเส้นก็นุ่มๆ กุ้งก็หวานๆนะคะ เมนูทำง่ายๆค่ะ ใครๆก็ทำได้นะคะ น่ากินไหม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะเข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ ทานข้าวด้วยกันกับป้าส้มนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ